พ่อคือพากินแต่แนวเก่าแท้
โอ้ย ยามใดสิมีรถไถคือเขาเนาะ ให้แม่นทุกข์แม่นยาก โอ้
แม่ ผมขอขายงัวได้แม่ ลุงสวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อผมมาถึงมาเบิ่งรถไถครับลุงครับ
โอ้เดี๋ยวนะก่อนครับเดี๋ยว
อันลุงว่าจะขายรถไถบ่ครับ
งานครับว่าบุ้งไว้ขายกันนี่แหละ
อันคันจอดอยู่นี่บ่ครับ
งานครับ
ราคาจักบาทอะลุง
สามหมื่นละละ
โอ้เดี๋ยวพาผมไปเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ครับไปครับ
ลุงนี่บ่ครับรถไถว่าลุงที่ขายนะครับ
งานครับคันนี้แหละเบิ้งเอาเลยเด้อสามหมื่นนี่แหละ
นี่บ่ครับสามหมื่น
งานครับ
โอ้
คือว่า
ซื้ออยู่ครับลุงแต่ เงิน เงินบ่ค่อยมีนะครับลุงเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเอาใหม่นะครับท่านเดี๋ยวมาผมมาเบิ่งใหม่
ได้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 ครับได้
ท่านอย่าว่าให้ผู้ใดเอาได้อท่านลุงเดี๋ยวผม ได้ได้เงินเดี๋ยวผมสิมาเอาไปเลยท่านครับ
ครับผมโอเคครับครับ
ครับท่านผมขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเจ้ย พ่อต้องขาย มึงเอาละพ่อผมมีเงินแล้วไป ยาย พ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ครับผมเอาเงินค่างัวที่ขายพ่อใหญ่เมื่อวานเนี่ยครับ
อ๋อเอา หมื่นห้าเอา
ก็ได้หน่อยเถอะพ่อใหญ่
งัวบ่งามเอาซ้ำนี่ล่ะเจ้าเสียวหรือบ่เอา
โอ้ ก็ใครกูบ่ขายเนาะ งัวก็งาม โอ้ ตะแกครับตะแกอยู่บ่ครับ
มาหยังจ้า
เอาผมมาหาตะแกครับ
เขามาก่อน แป๊บหนึ่งเด้อไปเอิ้นเฒ่าแก่ก่อน
ครับ
แกเขามาหา
เออเดี๋ยวออกไป มีหยังล่ะ
ตะแกครับ ผมมีเรื่องเสียซอยครับ
อ๋อ โอเค โอเค มานั่งก่อนมา
ครับ
เท่าใดล่ะ อยากได้เท่าใด
อืม ผมว่าสิเอาที่มาจำนำเถ้าแก่ให้จักบาทครับ
อืมใส่เอาเบิ่งกันน่ะ โอ้ สี่หมื่นเสียววะ
ครับ
ดอกเบี้ยร้อยละสิบ
เอาครับเถ้าแก่
เอาถือไปก่อน เจ๊เจ๊เอาเงินมาให้แน่สี่หมื่น
ว่า
ไปเอาเงินมาให้แน่สี่หมื่น เดี๋ยวถ่ายว่าจะเข้า
ครับ
ส่งตามกำหนด เป๊ะๆเลยห้ามเกิน
ครับเถ้าแก่
โอเค ได้
อ่ะนี่เงิน
เอาเอาไปนับเบิ้ง
นี่ครับเถ้าแก่ เถ้าแก่ครับ ท่านผมขอบใจเถ้าแก่หลายนะครับ
โอเค ครบตามกำหนดอย่าลืมส่งคืนพร้อม
ครับ ท่านบ่มีหยังผมขอตัวกลับก่อนนะครับเถ้าแก่
โอเค โอเคไปเดินทางปลอดภัย
สวัสดีครับ ครับ แซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่จ้าพ่อ
กินหลายๆเด้อ อ่า เดี๋ยวนะครับ
เออหวัดดีฮอดมือจ่ายดอกกูละเด้มือใดมึงสิเอาเงินมาจ่ายกู
ถ่ายแล้วข้าวบ่ได้บ่เจ๊ คนกันเองนะครับเจ๊โอ้ช่วงนี้ผมก็หาเงินยาก
โอ้ยกูก็มีแนวสิใส่ของกูเด้
เอาผมขอเวลาอาทิตย์หนึ่งถ้าเจ๊อาทิตย์เดียว
บ่ข้าสั่นกูสิให้มึงสองถึงสามมื้อคันมึงบ่ไปจ่ายกูกูสิเพิ่มดอกมึง
โอ้ก็ได้ครับเจ๊
โอ้ยแม่เนื้อเขาฮ้อน ปะจักสิมานำเฮียงดอก
อยากมากแม่
อีหน่อยนี่ก็ได้
แม่จมหนูหลาย
เงินกูก็บ่ได้
แม่จมหนู
กั้งอีนี่ก็ได้ จ้าสิจ้างให้ดอก เปิดประตูให้กูแน่เปิดบ่ได้ ฮ้อน
ลุงลุงขายข้าวบ่ลุง
ครับ รับซื้อจักบาทเหรอพ่อใหญ่
โลประมาณแปดบาทนี่แหละ
โอ้ยแต่ราคาประกันเขาก็บ่ได้อยู่
โอ้ยคันเจ้าก็ไปขายในเมืองคันนี่ก็ไปซื้อหันหมองเด้
โอ้ย ไปไปขอบ่ขายไปไป ไปไปไป
ครับครับ ครับ
โอ้ยบ่อยากมากฮ้อน บักทศ
เออนั่นผู้ใดล่ะครับเอ้าเจเนี่ยเจมาเด้อครับ
สามมือแล้วย่ำไหนมึงสิไปจ่ายหนี้กู
โอ้เจช่วงนี้มันหาเงินยากเจ
โอ้ยตลอดมึงนี่
โอ้มือแรงเนี่ยบ่ทันเจเดี๋ยวผมหาไปจ่ายครับ
เออมึงแรงมึงแรงมึงอย่าลืมไปจ่ายกูเด้อ
ครับผม มือแรงเนาะเจ
เออมึงแรงกับมึงแรง
ครับครับขอบคุณครับเจ
ไปแม่เมื่อ
เอาลงไปยัยที่เขากันไปยัยไปยัย ไปยัยเจ้ายังรับซื้อเขาอยู่บ่
เอ้ามื้อนั้นก็ว่าสิบ่ขายคัน ราคาบ่ลงอะเด้เอาบ่
เออไปยัยไปเบิ่งก่อนหน่อยบ่ย้วนไปเบิ่งเขาผมข่อยก่อน
อ่าได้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 
ครับครับ เอาไปยัยเบิ่งเขาผมข่อยก่อนนี่ นี่ล่ะไม่ง่ายเขาจะคอยสิขายนะ
ขายดีกันบ่เจ็ดบาทละเด้
ครับ เจ็ดบาทบ่จังไหนก็ต้องขายอะพ่อใหญ่
คันเอากะเอาเขาไปใส่หลังรถเลย
ครับครับ โอ้ย โอ้ย ครบเงินใจกำหนดเถ่าแก่ตัวนี้ เฮ้ย เถ่าแก่สวัสดีครับ
ครับผมมานั่งก่อนมานั่งก่อน
ครับ
ไปยังล่ะ
เอาผมเอาเงินมาขึ้นเถ่าแก่ดอกที่ยืมเถ่าแก่ไปรอบนั้นครับ
ดอกกับต้นเป็นบางส่วนเด้อใส่ล่ะ
ครับ
โอ้ย
ครบบ่ครับเถ่าแก่
แต่ต้นก็ยังบ่พออยู่สิไปถามหาดอกหยังล่ะ
โอ้ สั้น แล้วมื้อหน้าผมเอามัดทยอยของมาให้เถ่าแก่เรื่อยๆนะครับได้บ่ครับ
บ่ได้บ่ได้ให้เวลาอีกเจ็ดมื้อ ต้องให้ได้ต้นพร้อมดอกสุดแรกคืน
เจ็ดมื้อบ่ครับ
เจ็ดมื้อ ได้บ่
ได้ครับเถ่าแก่ครับ
โอเค มีสิมีหยังอีกบ่ล่ะ
บ่มีแล้วครับสั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โอเคโอเค
เถ่าแก่ด้วยครับ
ครับผม
โอ้ยจะเป็นทุกข์เป็นยาก โอ้ย เกิดมาก็บ่มีคือเขาเนะวะ โอ้ย เองใดมีเงินคือเขาเด้ เงินบ่ครบเฮ็ดจั่งใดน้อรอบนี้ครบกำหนดพร้อม แก้ครับ
อิหยัง มาจ่ายดอกบ่พร้อมต้นเด้อรอบนี้ครบถ้วนบ่
ครับเถ้าแก่ รอบนี้บ่ครบนะครับเถ้าแก่
เฮ็ดจั่งใดล่ะถ้าบ่ครบต้องได้ยึดโฉนดไว้เด้นี่
บ่ยึดบ่ได้บ่ครับเถ้าแก่
บ่ได้บ่ได้มันตามกำหนดสัญญาแล้วสัญญาก็ต้องเป็นสัญญามันก็ต้องได้ยึด
มันใบสุดท้ายของมูลพ่อแม่ผมเลยนะครับ
บ่ได้จั่งใดก็บ่ได้คือเก่ามันต้องได้ยึดแล้ว
เถ้าแก่
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
ให้ผมแหน่ครับเถ้าแก่
บ่ได้บ่ได้
เถ้าแก่ โอ้ เงินก็บ่มีโฉนดก็บ่มี โอ้
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไม่เท่าเทียมในสังคมนั้นมีอยู่มากมาย การที่คนจนถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรวย อาจเป็นเพราะคนจนเองหรือเปล่าที่เอาตัวเองเข้าไปให้เขารีดไถ เพียงเพราะความอยากมีอยากได้ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ก็จงอยู่ในพื้นฐานของความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน